สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะชวนไปทำเมนูแกงจืดตำลึงหมูบะช่อนะครับ โดยผมจะเริ่มต้นจากการซอยหัวหอมนะครับจำนวน สาม หัว แล้วก็กระเทียมประมาณสัก แปด กลีบนะครับ โดยทั้งสองอย่างผมจะผมจะหั่นแล้วก็ซอยแค่พอละเอียดนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก หลังจากนั้นผมจะนำไปใส่ในหมูบดประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม ใส่พริกไทยลงไป หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็ซอสปรุงรสประมาณ สาม ช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน อาจจะใช้มือขยำก็ได้นะครับ แต่พอดีผมไม่มีถุงมือก็เลยใช้การขยำนะครับ โดยใช้ช้อนครับ หลังจากนั้นผมตั้งน้ำนะครับ ประมาณ สองลิตรนะครับ แล้วก็ใส่ซุปก้อนหนึ่งก้อนครับ แล้วก็จะปั้นหมูรอไว้นะครับ โดยนำมาใส่ทัพพีแล้วก็ทำให้มันเป็นก้อน พอน้ำเดือดใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เราก็ช้อนฟองออก แกงจืดนี่มันจะมีส่วนผสมที่เป็นเครื่องตำต่างๆนะครับ แต่ถ้าเป็นต้มจืดมันจะไม่มีนะครับ อันนี้เป็นความรู้ หลังจากนั้นพอเดือดอีกทีใส่น้ำปลาลงไป สาม ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ใส่ตำลึงลงไปครับ ผมใช้ตำลึงประมาณ สองกำมือใหญ่นะครับ ประมาณ สองถ้วยครับ แล้วก็กดให้จม แล้วก็พอตำลึงสุกอีกทีหนึ่งก็ชิมรสนะครับ พอขาดอะไรก็เติมได้ ผมใส่น้ำตาลลงไปอีกประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ เพื่อให้เกิดความกลมกล่อม ก็จะได้เป็นแกงจืดตำลึงหมูสับหมูบะช่อนะครับ ที่รสชาติกลมกล่อมสดคล่องคอร้อนๆครับ เป็นเมนูบ้านๆที่อร่อยมากนะครับ ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ